สรุปงานไปถึงไหน สรุปงานเนี่ยสรุปไปถึงใด
ในเรื่องของสรุปงานของเราเนาะ ก็ สรุปงานก็จะแบ่งเป็นหมวดหมวดไปตามที่เรา ชี้แจงหน้าที่ในการที่เรา แบ่งหน้าที่ในการทำหน้าที่ ก็อย่างเช่นในส่วนของ จราจรเนาะ ส่วนใหญ่ก็ถือเป็นระเบียบในส่วนหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเราก็ควบคุมรถที่จะขึ้นที่จะลง แต่ส่วนใหญ่คนที่จะขึ้นจะลงก็มีแต่ คนอยากจะเอารถขึ้น แล้วก็ปัญหาก็คือที่จอด แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราก็ ไม่ได้อยู่ประจำจุดอย่างที่เรา หมายจุดไว้ การสัญจรของเราก็เลย ยังฉุกละหุกแต่ก็ดีตรงที่มันไม่เยอะเพราะว่าเราก็ควบคุมตั้งแต่ข้างล่าง ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในส่วนของจราจร แล้วก็ในส่วนของศาสนพิธีในส่วนของพิธีสงฆ์ของเรา ก็มีการลำก่อนที่จะขึ้นเจริญพุทธมนต์ ในช่วงที่เราลำเสร็จนี่แหละมันเป็นเหมือนช่วงรอยต่อ เป็นช่วงรอยต่อมันก็เลยทำให้การช่วงรอยต่อตรงนี้แหละคนก็ลงไปเข้าห้องน้ำบ้าง เณรก็ลงไปเล่นบ้าง แล้วอากาศมันร้อนนางรำอะไรต่างๆก็ลงมาข้างล่างบ้าง ก็เลยทำให้ ช่วงที่เราต้อนรับหลวงพ่อภาค สถานที่บนศาสนพิธีมันก็เลยไม่เรียบร้อยอันนี้คือส่วนของศาสนพิธี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ การประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์นี่ก็คือบุคลากรที่เราเตรียมไว้ คืออย่างเช่นหลายๆคน เหมือน หลักๆก็มีแต่อาจารย์มหามนตรีเท่าที่เห็น ส่วนโยมที่จะมาทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของเราก็ได้เตรียมไว้แต่ก็เขาก็มาตามเวลาแล้วบางทีเขาก็เหมือนไม่ถนัดในเรื่องประชาสัมพันธ์ อย่างเช่นทิศดำเกิงอย่างนี้ก็ไม่ได้มา บางทีก็อาจจะติดธุระ เวลาช่วงทำศาสนพิธีคนก็เลยจะกระจุกอยู่ส่วนนี้ พอกระจุกอยู่ส่วนนี้ก็ไม่มีคนที่จะประชาสัมพันธ์ให้ขึ้นไปบนลานธรรม มันก็เลยช้า ในส่วนของศาสนพิธีของเรา แล้วก็ในส่วนอื่นก็อย่างเช่นในส่วนของโรงทาน โรงทานนี่ก็ถือว่า ปีนี้มาน้อยมีจักโรง มีกี่โรง มี10โรงแต่มาไม่พร้อมกัน มาไม่พร้อมกันแต่ก็ยังมีโรงทานของครัวกลางเราที่คอย standby ให้อิ่มหนำสำราญทั่วถึง ทั่วถึงเลยก็คือว่าอิ่มหนำสำราญกันทั่วถึงได้ พอเหลือปุ๊บก็คือได้ห่อได้อะไรเลย แล้วก็ในส่วนของครัวพระ ส่วนของครัวพระนี่สังเกตดูก็คือ ก็ไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหาก็คือช่วง ข้าวต้มเช้า ข้าวต้มเช้านี่ก็คือสังเกตดูก็คือขาดการประสานงาน ขาดการประสานงานระหว่างเจ้าภาพเองระหว่างญาติธรรม แล้วก็ผู้ที่จัดแจงว่าจะมาแบบไหนจะทำแบบไหน จะทำแบบบุฟเฟ่หรือจะทำแบบขึ้นโต๊ะเลย มันก็เลยช้าแล้วก็บางทีเจ้าภาพเองก็มาช้า แต่ถึงเวลาที่จะต้องฉันมันก็เลยฉุกละหุกมันก็เลยฉุกละหุก นี่คือในส่วนของอาหารพระคุณเจ้า แต่ส่วนอื่นถ้าจะดูข้อบกพร่องมันก็มีเนาะแต่เราก็ดูข้อบกพร่องไม่ได้เพื่อจับผิด แต่เราเพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไข ในงานต่อๆไปเพราะว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการ เริ่มต้นที่ดีเพราะฉะนั้นพวกเราก็ ดูพยายามสังเกตดูข้อบกพร่องด้วยกัน แล้วก็อีกส่วนอื่นก็มีหยิบย่อยอย่างเช่นเรื่องน้ำ เรื่องน้ำนี่ก็ยังดีได้จากท่านนายก วิชิตนี่ได้ลดน้ำขึ้นมา ถ้าจะพูดไปก็คือลดน้ำเราแทบจะเป็นหลักเลย น้ำบ่อบาดาลโซลาร์เซลล์ของเราช่วงนั้นช่วงงานของเราก่อนงานของเรา มันครึ้มแล้วน้ำนี่แทบจะไม่ขึ้นเลยเพราะว่าดันขึ้นมาจากข้างล่าง แทบจะไม่ขึ้นเลยเราก็บังคับมันไม่ได้เพราะว่าขึ้นอยู่กับแดด ทีนี้พอจะใช้ไฟ ของเรามันก็ตกมากกว่าจะลงไปถึงบ่อ ตกมากแทบจะ น้ำขึ้นน้อยเดียว เพราะว่าอะไรไฟข้างบนเราก็ใช้ ไฟข้างล่างเราก็จะใช้ปั่น submerse มันก็เลยทำให้ตก ยังดีที่การเครื่องเสียงของเรา แยกออกจากไฟส่วนกลางออกไปหมดเลยก็คือให้ปั่นไฟอย่างเดียวไม่ต้องมายุ่งกับไฟส่วนกลาง ไฟ ประดับประดาเข้ามันก็เลยบอกกระพริบมันก็เลยบอกกระพริบ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหา แล้วก็คือ submerse ของเราเนี่ยเรื่องน้ำเนี่ยมันสองบ่อ มันสองบ่อ แล้วเราต่อใส่ท่อเดียวกันขึ้นมา ต่อใส่ท่อเดียวกันขึ้นมา น้ำหนึ่งบ่อก็น้ำหนึ่งเท่า น้ำสองบ่อก็น้ำสองเท่าแต่เราต่อใส่ท่อเดียวกันขึ้นมาแทนที่มันจะเป็นสองเท่ามันกลับเป็น 1.4 1.5 เท่ามันให้น้ำไม่เต็มที่ เพราะว่ากว่ามันจะดันขึ้นมามันโดนบีบขึ้นมาอะไรขึ้นมา ถ้ามันเป็นหนึ่งบ่อ หนึ่งท่อขึ้นมา สองบ่อก็สองท่อขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นน้ำสองเท่า อันนี้ก็คือในส่วนของน้ำที่มันไม่ เป็น ไปตามที่น่าจะเป็นแต่ถ้าน้ำของเรามันเต็มแท้ง ตั้งแต่ก่อนงานอันนี้พอ แต่สำคัญก็คือน้ำของเราไม่เต็มแท้งเพราะอะไร เราก็ต้องกรอกน้ำดื่ม ทางครัวก็สแตนบายสำหรับคนที่มาทำงานเตรียมงานแทบจะทั้งวัน ทางก่อเจดีย์ทรายเราก็เปิดน้ำเพื่อจะลดทรายทั้งวันเช่นเดียวกัน น้ำที่ขึ้นมายังไงมันก็ไม่ทันถ้าเปรียบเทียบกับเปอร์เซ็นต์การใช้น้ำของเรา นี่คือสำคัญเพราะว่าน้ำของเรามันขึ้นมาน้อย น้ำมันขึ้นมาน้อยอันนี้คือในส่วนของปัญหาในเรื่องของน้ำแต่ถ้าหากเราอยู่ปกติ ถ้าหากเราอยู่ปกตินี่น้ำของเรามันพอใช้สำหรับพระ สำหรับแม่ชีสำหรับครอบครัวของเราที่อยู่บนภูฝ้ายของเราแต่ถ้ามีงานขึ้นมาถ้าน้ำไม่เต็มแท้งมีปัญหาทันที นี่คือในส่วนของเรื่องน้ำ
อืม พอหรือยัง อืม